ถอดออกได้ฟอกฟันขาวชุดฟันปลอมซิลิโคนปรับได้ออกแบบให้เข้ากับปากทุกมุม 360 องศา เข้ากับรูปปากอย่างสมบูรณ์แบบอยากยิ้มก็ยิ้มบอกลาความไม่มั่นใจรับประกันของแท้ซื้อ 1 แถม 1 ในเวลาจำกัด ฟันผิดรูปเหลืองดำไม่กล้ายิ้มอย่างมั่นใจ ทำให้มีฟันสวยทันทียิ้มอย่างมั่นใจขจัดกลิ่นปาก ชุดฟอกฟันขาวที่ทันตแพทย์แนะนำช่วยจัดฟันฟอกฟันขาวเข้ากับฟันอย่างสมบูรณ์แบบทำให้คุณมั่นใจมากขึ้นถอดใส่ได้ง่าย ไม่มีความรู้สึกไม่สบาย สร้างความประทับใจแรกพบอย่างรวดเร็วฟันปลอมฟอกฟันขาวรุ่นที่ 4 เทคโนโลยีล่าสุดจากอเมริกา แก้ไขปัญหาฟันเรียงตัวไม่สวยฟันผุเหลืองฟันยื่นได้อย่างง่ายดายเข้ากับเหงือกมากขึ้นฟอกฟันขาวอย่างเป็นธรรมชาติ ถอดใส่สะดวกไม่หลุดใช้ได้ทั้งชายและหญิงยิ้มสวยอย่างมั่นใจ ไม่มีการกระตุ้น ไม่มีกลิ่น ไม่มีอาการแพ้ปรับขนาดได้ทำความสะอาดง่ายใช้ซ้ำได้เข้ากันอย่างสมบูรณ์แบบ นอนหลับได้อย่างสบายทำให้ฟันของคุณดูดีเหมือนมีฟิลเตอร์ฟอกฟันขาวครอบฟันนำเข้าจากอเมริกาจัดส่งฟรีชำระเงินปลายทาง